ครับ Kaownah ครับผมในนิติแมนแฟนวิศวะรับบทเป็นซองครับ
รับบทเป็นซองครับผมโอเคช่วยเล่าให้ฟังหน่อยตัวละคร
ใช่
character ของเราเป็นยังไง
อ่าซองเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงแล้วก็ เอ่อเป็นมือคีย์บอร์ดของวงดนตรีครับเป็นเพื่อนสนิทกับบีบอมพระเอก
พี่บอล
ใช่ครับ
อืมเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
เพื่อนสนิทกันเลยแล้วก็ เป็นตัวละครที่คิดว่าทุกคนน่าจะสนุกครับ
น่าสนุกแล้วบอกว่าอยู่วงดนตรีด้วยเราเคยแบบเออคลุกคลีด้านดนตรีมาก่อนหรือเปล่า
ใช่ จริงๆไม่เคยเลยครับแต่ว่าพอได้มาเล่นเนี่ยเขาก็ส่งไปเวิร์กช็อปไปเรียนที่ยามาฮ่าครับ
ยามาฮ่า
ใช่สยามกลการแล้ว จากที่เราเป็นคนกลัวดนตรีครับ
อ่าฮะ
ก็คือสนุกไปเลยชอบชอบเล่นคีย์บอร์ดชอบเล่นดนตรีเลย
เล่นคีย์บอร์ดตอนตอนแรกๆมันมีความยากง่ายไงบ้าง
ตอนแรกๆก็ยากเหมือนกันเพราะเราไม่ค่อย ชินกับการใช้กล้ามเนื้อที่มืออะไรเงี้ยครับแต่พอเราได้มาลองเล่นคีย์บอร์ดเราก็ได้มา ได้มาลองเล่นแหละเพราะตอนแรกเราก็กลัวเราตอนเด็กๆเราไม่เคยเล่นดนตรีได้เลยอะไรเงี้ย
แบบเป็นเรื่องของการกดคอร์ดอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่การกดคอร์ดกดโน้ตอะไรเงี้ยครับ
แต่เราตอนนี้ถือว่าช่ำชองหรือยัง
ช่ำชองไหมก็ <laughs> พอได้ดีกว่า
มาได้ดีกว่า
พอเล่นได้พอเล่นได้ครับ
แล้วเรื่องเข้าคู่ของเรานี่คือออกฉากด้วยกันอะไรยังไงบ่อย
กับเทอร์โบใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันเลยครับแล้วก็ จริงๆอยากให้ทุกคนรอติดตามว่า character ของซองกับเจจะเป็นยังไงเพราะว่า
อ่าฮะ
ไม่อยากพูด <laughs> พูดอาจจะพูดแบบเยอะไม่ได้แต่ว่าอยากให้ทุกคน
พูดเยอะไม่ได้
รอติดตามจริงๆว่า สนุกแน่นอนอ่ะ
สนุกแน่นอนเนาะ
พอ Kaownah เทอร์โบมาเล่นเป็นซองกับเจอ่ะ
แล้วก็เคยเคยร่วมงานด้วยกันมาก่อนหรือเปล่า
เคยร่วมกันยังไม่เคยร่วมงานกันแบบจริงๆจังๆแต่ว่าก็สนิทกันอยู่แล้วครับใช่
อันนี้อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเออจริงจริงจัง
ใช่ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่เราได้มาเล่นด้วยกันครับ
ๆแล้วช่วงช่วงเวิร์กช็อปนี้เป็นยังไงบ้าง
เวิร์กช็อปโหเวิร์กช็อปที่เรื่องนี้หนักมากๆครับ
สนุกมากๆเนาะ
จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่เจนนะครับพี่เจนผู้กำกับที่เป็นคนแบบ ส่งเราไปเรียนเรียนการแสดงเรียนดนตรีเรียนเวิร์กช็อปคือทุกอย่างเมื่อวานก็เพิ่งไป เวิร์กช็อป scene study มาก็สนุกครับสนุกแล้วก็คิดว่าได้อะไรจากการเรียนในเรื่องนี้เยอะมากๆครับ
โอเคฮะแล้วผลผลงานในอนาคตเราจะมีอะไรบ้างนอกจากเรื่องนี้
อยากให้ทุกคนเราติดตามดีกว่าอันนี้อาจจะยังแบบยังบอกไม่ได้แต่ว่าก็จะมีผลงานที่ให้ทุกคนได้ดูอีกแน่นอนใครที่คิดถึงบทบาทต่างๆของเก้าที่เก้าเคยได้รับมาก็อาจจะได้ มาเห็นนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันอยากให้ทุกคนรอดูครับรอดู
โอเคเดี๋ยวฝากผลงานเรื่องนี้อีกรอบดีกว่า
ได้ครับยังไงก็เก้าก็ขอฝากผลงานเรื่องนิติแมนแฟนวิศวะด้วยนะครับ on air ปีหน้ายังไงอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันพวกเราก็จะทำงานให้เต็มที่มากๆเพราะว่าวันนี้เริ่มบวงสรวงแล้วแล้วก็จะเริ่มถ่ายทำแล้วไงฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวฝากอะไรถึงแฟนคลับชาวไทยชาวจีนดีกว่า
ครับสวัสดีแฟนๆทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวจีนเลยนะครับขอบคุณที่ติดตาม Kaownah ขอบคุณที่ติดตามเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกัน support กันแบบนี้ตลอดไปเป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
เชียร์ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เรียบร้อย